ว่า พักผ่อนพักผ่อน เฮ้ย ใครชอบฟังนิทาน ในกองไฟบ้าง นี่ <laughs> เออ สิ่งที่หลงเหลือรอดมาจากยุคก่อนวันสิ้นโลก อ่า ข้ามั่นใจในมันมาก เนี่ย <laughs> เออ นี่ มันคือสิ่งที่ข้าไว้ใจที่สุดในสนามรบ ไม่ใช่ปืน ไม่ใช่ระเบิด แต่รู้ไหม ข้าเคยมีบทเรียนที่จะต้องจำว่า อย่ามั่นใจมากเกินไป นั่นก็เพราะว่า ข้าเคยเจอกับ นักรบหน้ากากผีมาแล้ว พวกมันเป็นสิ่งที่เหลือรอดมาจากวันสิ้นโลกเช่นกันกับข้าและไอ้ดาบเล่มนี้ นะ พวกเองอาจจะถามว่า พวกมันตายเป็นไหม แต่ข้าบอกเลยว่าไม่เป็น พวกมัน วันนั้น พวกเราล้อมมันไว้ ข้าล้อมมันไว้เจ็ดวันเจ็ดคืน ก็ไม่สามารถที่จะ ฆ่าพวกมันได้ พวกมันมีกันเพียงยี่สิบตน ฝ่ายเรามีกันสี่ร้อย และดมยิงทุกสิ่งทุกอย่างใส่เข้าไปประเคนเข้าไปนาปาล์มระเบิดจรวด มีดผ่าหน้าไม้คนตายศพแล้วศพเล่าแต่พวกมันก็ยังยืนหยัดอยู่ ผ่านไปห้าวัน เสบียงเราเริ่มหมด แต่พวกมัน ก็เริ่มกินกันเอง ไอ้ตัวไหนอ่อนแอมันก็ฉีกออกมาเป็นชิ้นๆแล้วก็กินเดี๋ยวนั้นไม่ต้องหั่นไม่ต้องฆ่า <laughs> มันเป็นสงครามที่ยากจริงๆดูเหมือนว่าพวกมันจะมีพลังที่มันเหนือกว่า ธรรมชาติทั่วไป นะ ข้าจำได้ว่า มันล้มลงไปหมดแล้ว และข้าก็ยิงกระหน่ำมันข้าสั่งทุกคนให้ยิงกระหน่ำลงไปยิงใส่ศพพวกมันจนหมดแม็ก ปัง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  บางตัวข้าก็เสียบซ้ำลงไปเสียบแล้วเสียบอีกเสียบแล้วเสียบ ข้ามั่นใจว่าพวกมันตายหมดแล้ว แต่พระเจ้า ผ่านไป ยี่สิบสี่ชั่วโมง พวกเรากำลังขนของกลับบ้าน ด้วยความเหนื่อยล้า ข้าเหลือบไปเห็น พวกมันลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พวกมัน แม้แต่จะโดนยิงเข้าไปที่หัว มันก็ไม่ตาย ดูเหมือนว่าความทรงจำกล้ามเนื้อของมัน จะดีกว่าความทรงจำในสมองเสียอีก พวกมันเริ่มคืบคลานเข้ามา ไอ้ที่ว่าซอมบี้ไล่ๆไล่ๆเนี่ย ถ้าเคยดูภาพยนตร์เก่าๆ บอกเลย <laughs> ไม่ถึงครึ่ง แล้วก็ไม่รู้จะฆ่ามันยังไง แต่มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ข้าฝังจิตฝังใจ อยากจะล้างแค้นมันเสียนักหนา มันชื่อว่าชีวิน มันฆ่าลูกน้องข้า ในช่วงที่พวกเราไม่ได้ตั้งตัว มันรวดเร็วปานสายลม การเข่นฆ่าของมันนั้น เฉียบคมเด็ดขาด ไม่มีอะไร ที่จะหยุดมันได้เพียงแค่สิบวินาทีฝ่ายเราตายไปสามสิบนาย จากมันคนเดียว ข้าก็คิดว่า ให้ตายเถอะ วันนี้มันช่างเป็นเกียรติที่ ดีเหลือเกินสำหรับข้าที่จะประหัตประหารมันให้เป็นตำนานต่อไปแต่ว่า ไม่ใช่อย่างนั้น ข้ายืนอยู่บนกองซากศพ และแล้ว ข้าก็เหลือเป็นคนสุดท้าย แต่ว่า มันกลับไม่ฆ่าข้า เพราะอะไรข้าไม่เข้าใจทุกวันนี้ข้ายังไม่เข้าใจ ถ้ามีโอกาสข้าจะต้องเด็ดหัวมันให้ได้ นักรบหน้ากากผี มันไม่ได้ใส่หน้ากาก แล้วดูเหมือนผีหรอกนะ จริงๆพวกมันเป็นผีจริงๆ ข้ารอวัน ชำระแค้น และหวังว่าวันนั้นคงจะมาถึง เจอกัน